สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาลองทำเค้กสปันจ์ทูโทนหรือเค้กสปันจ์ม้าลายกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับโดยจะเริ่มจากใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 4 ฟอง น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่นเศษ1/4 ช้อนชา นมสด 50 กรัม กลิ่นวานิลา 2 ช้อนชา ต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับใช้แป้งเค้ก 100 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วเราก็ร่อนแป้งลงในโถผสมได้เลยครับ ก่อนเปิดเครื่องตีเราก็จะใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับหรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้งเวลาเราเปิดเครื่องตีแล้วจะได้ป้องกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายครับ จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีครับ พอเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่องและทำการปาดขอบโถและก้นโถให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะปาด SP 15 กรัมไว้ที่ปลายหัวตะกร้อแบบนี้เลยครับ แล้วเราจะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 นาทีหรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวเป็น 2 เท่าครับ พอเราตีจนครบเวลาแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับจากนั้นเพื่อนๆปิดเครื่องได้เลยแล้วปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วอีกครั้งครับ จากนั้นเราก็จะตีต่อด้วยสปีดกลางโดยขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆเทเนยละลายลงไปทั้งหมด 75 กรัมและเทเป็นสายเป็นลักษณะประมาณนี้ครับเนยที่ผมใช้ในวันนี้จะเป็นเนยเค็มนำไปเข้าละลายด้วยไมโครเวฟประมาณ 1 นาทีครับพอเราเทเนยลงไปจนหมดแล้วเราก็จะตีต่ออีกประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีหรือสังเกตว่าไม่มีเนยติดอยู่ที่ขอบโถครับหลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วครับ ต่อไปเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1-2 นาทีครับ พอเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถครับสังเกตว่าส่วนผสมของเรารอบนี้จะเหลวขึ้นประมาณนี้เลยครับสุดท้ายเราจะทำการตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำสุดใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 นาทีครับ พอตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เนื้อสปันเนียนๆออกมาแบบนี้เลยครับแล้วเราก็ใช้ไม้พายปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วอีกครั้งครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะแบ่งเนื้อเค้กออกมาครึ่งหนึ่งโดยชั่งน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 225 กรัม โดยเราจะนำเนื้อเค้กส่วนนี้มาผสมกับผงโกโก้ทั้งหมด 7 กรัม ให้เป็นเนื้อเค้กช็อกโกแลตครับ พอเราใส่ผงโกโก้ลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แล้วเราก็จะได้เนื้อเค้กช็อกโกแลตเนียนๆออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำเนื้อเค้กช็อกโกแลตและเนื้อเค้กวานิลาไปเทใส่พิมพ์กันครับ โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์ขนาด 2 ปอนด์และรองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ครับ เริ่มจากการตักเนื้อเค้กวานิลาหยอดลงตรงกลางพิมพ์ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็จะหยอดเนื้อเค้กช็อกโกแลตลงไปอีก 3 ช้อนโต๊ะครับ พอดีว่าผมลืมกดอัดวิดีโอในขั้นตอนแรกครับ แต่วิธีการหยอดก็จะหยอดประมาณนี้เลยครับ โดยเราจะหยอดเนื้อเค้กวานิลาลงไปตรงกลางพิมพ์ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะหยอดเนื้อเค้กช็อกโกแลตลงไปตรงกลางอีก 3 ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อเค้กของเราจะหมดครับ เราจะไม่ต้องเกลี่ยเนื้อเค้กใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเนื้อเค้กก็จะขยายตัวเต็มพิมพ์ไปเองครับ พอเราใส่เนื้อเค้กลงไปในพิมพ์จนหมดแล้วก่อนที่เราจะนำเข้าอบผมแนะนำให้กระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศครับ แล้วเราก็จะนำเค้กเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 40-45 นาทีครับ พอเราอบจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วนำเค้กออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ 2-3 ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กครับ แล้วก็พักทิ้งไว้สักประมาณ 10-15 นาทีครับ จากนั้นเราก็จะนำเค้กออกจากพิมพ์กันครับ โดยจะใช้มีดกรีดขอบด้านข้างเค้กให้รอบครับ แล้วเราก็นำเค้กของเราไปคว่ำลงบนตะแกรงได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะถอดพิมพ์ออกจากเนื้อเค้กครับ แล้วก็แกะกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ออกครับ แล้วเราก็กลับด้านเค้กอีกรอบนึงแล้วก็พักเค้กทิ้งไว้ให้เย็นสนิทครับ แล้วเราค่อยนำไปตัดเสิร์ฟกันครับ และตอนนี้เค้กของเราก็เย็นสนิทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ผมจะตัดแบ่งออกเป็นทั้งหมด 8 ชิ้นครับ วิธีการตัดเค้กให้เรียบเนียน ผมจะนำมีดไปลนไฟให้พอร้อนครับ แล้วเราก็นำมาตัดเค้กได้เลยครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กสปันจ์ทูโทนหรือเค้กสปันจ์ม้าลายครับสำหรับลายม้าลายของเราอาจจะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ครับ แต่ผมรับรองว่าเนื้อเค้กของเรารสชาติอร่อยแน่นอนครับ ถ้าอยากรู้ว่าเนื้อเค้กจะนุ่มและอร่อยแค่ไหนเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากสนับสนุนวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำคลิปครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ